อยากจะลองชิมก้านกล้วยขึ้นมาจริงๆเนาะมันอร่อยอะไรขนาดนี้ วันนี้เปิ้ลจะพามาดูคอกแพะแกะของไร่รื่นรมย์นะคะ ให้ทายค่ะว่าน้องแพะแกะไร่รื่นรมย์เนี่ยชอบทานอะไรเป็นของว่างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ แบ๊ แบ๊ มาดูกันนะคะ เข้ามาก็ นี่ค่ะ ยื่นหัวกันมาเลย นี่คือ ใบตองนะคะ คือน้องชอบมาก ให้อาหารแพะแกะเนี่ย มันเพลินตอนไหนคะ ตอนได้ดู เขากินเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะนะคะ อันนี้เป็นผักตัดแต่งจากในโรงแปรรูปนะคะ เราก็เอามาให้น้องแพะทานด้วยนะคะ ต้นกล้วยเนี่ยเป็นของทานเล่นที่เขาชอบกินระหว่างวันมากเลยนะคะ จะกินได้ถึงก้านกล้วยเลยนะคะ ที่ชอบที่สุดก็คือการที่ได้ดึงฉีกกระชาก ด้วยตัวเองนะคะ เหมือนกับเขาได้กินจาก ต้นไม้จริงๆค่ะ แม้แต่เด็กๆก็ยังชอบใบตอง ควรระวังนะคะ การมาที่คอกแพะนะคะ อย่าใส่อะไรที่เป็น สร้อยหรืออะไรห้อยๆนะคะ น้องก็จะคิดว่า กินได้นะคะ แล้วก็ชอบกินอะไรแปลกๆด้วยใช่ไหม แพะของเราเล่นได้ลูบได้นะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ย ดูเหมือนเราไม่ได้ให้อาหารเขานะ จริงๆแล้วให้ตลอดทั้งวันนะคะ คือเขาเป็นสัตว์สี่กระเพาะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะ ดังนั้นเนี่ย จะไปเก็บไว้ในกระเพาะของเขา ดูที่ไหนว่าตัวผู้ตัวเมียนะคะ ดูที่อวัยวะอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าแพะบางตัวตัวเมียก็มีเขานะคะ ตัวผู้เนี่ยเขาก็มีเหมือนกัน มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แพะจะมีลักษณะนิสัยซนดื้อเจ้าเล่ห์นะคะ แต่แกะเนี่ยเขาจะสัตย์ซื่อแล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่ม แพะนี่ชอบชนค่ะ